ท่านผู้ชมครับกราบสวัสดีครับวันนี้นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับที่สนามวังน้ำวนเซอร์กิตครับวันนี้ผมกลับมาเฉพาะกิจนะท่านผู้ชมมาให้เห็นนะครับมาให้รู้ว่าตรงนี้มันเป็นเช่นไรบ้างแล้วนะครับแต่ว่ามันมีเหมือนจะเป็น เป็นฝุ่นหรือเป็นหมอกนะลงเต็มไปหมดเลยนะท่านผู้ชมขณะนี้เวลาก็จะประมาณสักบ่ายโมงแล้ว แต่ก็ยังเต็มอยู่นะท่านผู้ชมครับด้านหลังผมนะเป็นวัดบางกระจะนะครับแล้วก็ป้อมเพชรผมยืนอยู่ตรงนี้ตรงกลางน้ำวน วังน้ำวนเซอร์กิตครับเอาละท่านผู้ชมเดี๋ยวปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับว่าจะเป็นเช่นไรบ้างเดี๋ยวพบกันในคลิป
ท่านผู้ชมครับช่วงนี้นะครับตอนนี้ขณะนี้เวลาประมาณจะเที่ยงเที่ยงกว่าๆแล้วนะท่านผู้ชมแต่ว่ามันเหมือนมีเป็นหมอกเป็นควันเป็นอะไรนะเต็มปกคลุมเต็มเลยนะครับท่านผู้ชมครับ มันเป็นแบบนี้ค่อนข้างจะเยอะเลยนะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผมจึงถ่ายมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันก่อนนะแล้วเดี๋ยวไปดูกันในคลิปครับวันนี้มีเรือมาหรือเปล่าไม่รู้นะ
ท่านผู้ชมครับหายไปหลายต่อหลายวันนะท่านผู้ชมอันเนื่องมาจากภารกิจของพระเครื่องนะครับขณะนี้มีงานประกวดพระเครื่องด้วยกันหลายจังหวัดนะท่านผู้ชมผมจึงต้องเดินทางไปที่งานประกวดพระเครื่องนะครับหลังจากนั้นเสร็จภารกิจวันนี้รีบมาครับท่านผู้ชมครับรีบมาให้เห็นถึงสถานการณ์จริงๆนะตอนนี้ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่สามแยกวังน้ำวนของผมนะว่าเป็นเช่นไรบ้างเบื้องหน้าเป็นวัดบางกระจะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็เป็นป้อมเพชรและตรงกลางตรงนี้ที่เคยเป็นน้ำวนลูกใหญ่ๆตอนนี้มันหยุดนิ่งไปหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับมีท่านผู้ชมหลายท่านเคยคอมเมนต์ถามผมว่าจะเอาเรือมาพายได้หรือยังนะเขาอาจจะพายเรือเขาเรียกอะไรคันนูหรืออะไรเรืออะไรพยักเรืออะไรเรือเล่นน่ะผมก็ไม่รู้นะมาได้แล้วครับน้ำนิ่งมากแล้วก็แห้งไปหมดแล้วแบบนี้ครับท่านผู้ชมจะถึงช่วงเวลาของจังหวะของเรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊สินค้าที่จะมาเพียงลำเดียวผมคิดว่านี่คือการใส่เดี่ยวในโค้งนี้ครับท่านผู้ชมครับจังหวะการขึ้นแต่ละครั้งก็จะไม่เหมือนกันละท่านผู้ชมเอาละวันนี้ครับพูดมาถึงตรงนี้แล้วเข้ามาแล้วหนึ่งลำครับตีชิดฝั่งซ้ายมันเลยนะท่านผู้ชมน่าจะเอาอะไรมาที่มันหนักหน่วงและก็ยาวแน่นอนครับเพราะเขาตีอัดซ้ายมาก่อนนะท่านผู้ชมครับซูมไปให้เห็นจะจะชัดๆกันแบบนี้ครับว่าวันนี้ลำที่จะขึ้นมาชื่อว่าอะไร และก็จะขึ้นกันแบบไหนลำเดียวแล้วก็ส่งท้ายอีกหนึ่งลำเอาแล้วท่านผู้ชมเข้ามาถึงตรงนี้แล้วนะท่านผู้ชมนะเอาละเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยภาพปล่อยเสียงไปสักครู่หนึ่งนะแล้วเดี๋ยวผมแซมแซมมานะท่านผู้ชมนะแซมแซมมาเอาไปรับชมพร้อมกันครับยังมีกันอยู่อีกนะท่านผู้ชมปูพระเครื่องในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับแล้วถ้าอยากชมเรื่องราวเกี่ยวกับงานประกวดบอกผมได้นะเดี๋ยวผมเอามาลงให้ดูด้วยนะครับจังหวัดที่ผมไปน่าจะเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศไทยกันแหละทีนี้สนุกแน่นะท่านผู้ชมที่มีงานประกวดพระเครื่องครับเอาแล้วเรือมาแล้วด้วยเอาละไปก่อน จังหวะนี้ตื้อๆเลยนะท่านผู้ชมนะลำเดียวนะครับมันดูตื้อๆเพราะมันออกแรงครับกระชากเข้ามาแบบนี้ครับท่านผู้ชมตีติดชิดซ้ายมาก่อนนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ออกแรงตรงนี้ครับตรงหน้าของปูพระเครื่องเลยวันนี้อยู่โป๊ะหน้าครับเห็นใกล้ชิดสนิทกันแบบนี้เลยท่านผู้ชมครับว้าวลำใหญ่เลยนะเปิดศักราชของปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับกลับมาเจอลำนี้ครับสุดยอดไปเลยครับลูกพี่ลำใหญ่เบ้อเร่อเลยครับท่านผู้ชมครับชื่อเรือครับนี่อยู่ข้างๆครับผมดูไปพร้อมกันนะวันนี้ชื่อเรือว่าอะไรนะครับ ชื่อเรือครับนี่ครับ สีศักดาลุ่งโลดนะท่านผู้ชมนะสีศักดาลุ่งโลดนะท่านผู้ชมครับลำนี้ครับ โอ้โหเปิดศักราชมาลำใหญ่เบ้อเร่อเลยครับท่านผู้ชมแล้วดูฮะลากมาตรงนี้นะครับเป็นเช่นไรนะเรือโป๊ะแต่ละลำครับมาปิ่มๆแบบนี้ท่านผู้ชมน่าจะเดินทางรอนแรมมาจากทะเลครับโอ้โหท่านผู้ชมสุดเลยนะสุดโอ้โหดูครับยังไม่เห็นตรงท้ายเลยท่านผู้ชม สุดยอดจริงๆครับชุดนี้ครั้งแรกวันนี้กับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับโอ้โหสนุกสนานอีกแล้วนะแบบนี้ครับ อานุภาพของเครื่องยนต์ของเสียงอาจจะไม่เล้าใจนะท่านผู้ชมแต่มันต้องเป็นทักษะเลยนะท่านผู้ชมครับเพราะว่าขึ้นลำเดียวแล้วนะตอนนี้บวกกับเรือโป๊ะที่มาเมื่อสักครู่ท่านผู้ชมเห็นไหมหนักอึ้งๆเลยนะนะแบบนั้นนะแล้วต่อกันเป็นสี่โป๊ะแต่สี่โป๊ะเนี่ยแต่ละโป๊ะเนี่ยมันยาวนะท่านผู้ชมเห็นไหมมันแต่ละลำของเรือโป๊ะมันไม่เท่ากันนะอันนี้ขึ้นมาเนี่ยมี สองสามพัน ตันนะต่อลำของเรือโป๊ะนะท่านผู้ชมครับแล้วดูครับลากกันมาแบบนี้นะเชือกตึงๆดึงรั้งผ่านหน้าผมไปครับโอ้โหสุดยอดเดี๋ยวซูมกันชัดๆเอาไว้เห็นจะๆดีกว่าตรงนี้มันเป็นเช่นไรนะนี่นี่โอ้โหท่านผู้ชม เชือกหนาเท่าแขนนี่ผูกมัดตรงหมุดตรงพุกไว้แบบนี้ท่านผู้ชมแล้วดึงขึ้นไปนะโอ้โหวันนี้ ได้ใจจริงๆ อืมท่านผู้ชมครับช่วงนี้ฮะโป๊ะที่สามนะท่านผู้ชมโหปิ่มน้ำเลยนะตรงกลางนี่นะท่านผู้ชมนะเหมือนมันหนักกว่าอันอื่นเลยนะแล้วก็มาถึงโต่งท้ายแล้วท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นทีมงานของใครเอ่ยที่เป็นโต่งท้ายขึ้นมาให้นะครับน่าจะเป็นทีมงานของทรัพย์โสพลนะเบอร์เก้าสิบเก้าหรือเปล่าครับเนี่ยที่ผมเห็นแวบๆนะครับสีเขียวลำอยู่ที่ข้างหลังนี่นะเป็นโต่งท้ายทำหน้าที่บังคับล้างท้ายในวันนี้ครับนี่ช่วงนี้ช่วงกลางนี่เคยที่เคยสะบัดเคยขาดออกนะท่านผู้ชมนะจุดตรงแบบนี้นะครับที่มันเคยขาดออกตรงข้อต่อแบบนี้ครับช่วงเวลาเลี้ยวครับท่านผู้ชมครับ มีพี่ๆสลังเรือเคยบอกกันนะครับแล้วก็พี่กัปตันพี่อินเนียก็เคยเล่าให้ผมฟังว่ามันเป็นจุดที่น่ากลัวเลยนะเวลาเชือกมันดีดมันสะบัดออกมาทีนี่โดนเข้าไปนี่ถึงกับร่วงนะท่านผู้ชมเอาละแล้วนี่ดูตรงท้ายครับวันนี้ดึงลังตรงนี้ครับตรงนี้เลยมันเป็นจุดไคลแม็กซ์ก็ที่สำคัญอีกจุดหนึ่งครับท่านผู้ชมครับพอโป๊ะมันขึ้นมาแล้วนะมันว่ากันออกมาโดยการตีลำของเรือโยงหน้าครับมันทำให้บานแบบนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวเรือตรงท้ายต้องดึงมันกลับครับท่านผู้ชมครับ ให้มันเบนกลับเข้ามานะอยู่ในแนวระนาบทางตรงเพื่อจะเข้าโค้งฝั่งซ้ายมุ่งตรงออกวัดเกาะแก้วแล้วมุ่งหน้ามุ่งตรงสู่อำเภอนครหลวงต่อไปครับท่านผู้ชมโอ้โหเป็นไงเป็นไงเปิดฉากวันแรกนะท่านผู้ชมนะเอาที่มันหนักๆมาก่อนเลยแล้วก็มีเดี๋ยวช่วงท้ายผมมีบอกด้วยนะว่าชุดสองอาจารย์เข้าไปไหนกันนะท่านผู้ชมนะเปิดศักราชมาตอนแรกผมกะว่าจะตามหาชุดสองอาจารย์นะครับก็เรือรามเทพสี่กับเรือวีระวารีสามแต่ตอนนี้ครับเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวผม มีเฉลยให้ฟังนะครับผมว่าเรือของทั้งสองอาจารย์เขาไปอยู่ตรงไหนกันนะวันนี้ผมเอาลำนี้มาให้ชมกันก่อนนะครับศรีศักดารุ่งเรืองกับเรือที่เป็นเรือตรงท้ายน่าจะเป็นเรือทรัพย์โสภณเบอร์เก้าสิบเก้านะครับท่านผู้ชมสองอาจารย์ป่านนี้วิ่งมุ่งตรงออกสู่ทะเลแล้วมั้งครับเดี๋ยวมีภาพมาให้ชมกันด้วยนะผมได้ ได้รับจากทีมงานของเรือวีระวารีสามมาเหมือนกันนะเดี๋ยวทำมาให้ชมนะช่วงท้ายนะเขาก็เร่งกันออกทะเลกันนะครับช่วงนี้รับจากที่พระนครศรีอยุธยานะครับแล้วไปที่ศรีราชาฮาร์เบอร์กันนะท่านผู้ชมเลยหายไปครับสองอาจารย์นะ ไปอดหลับอดนอนกันอยู่นู่นนะท่านผู้ชมนะอยู่บนเรือออกทะเลไปนะเห็นได้ข่าวแว่วๆมานะบอกยังไม่ได้นอนนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวดูที่ท้ายคลิปครับท่านผู้ชมครับ แต่ยังไงวันนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่ยังติดตามรับชมในรายการปูพระเครื่องกันอย่างยาวนานต่อเนื่องนะท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ผมยินดีนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับจริงๆครับกราบขอบพระคุณที่กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กด love กดชอบกดใช่เป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับแล้วก็แฟนๆ เอฟ ซี ท่านเก่าๆนะครับผมจำได้นะจำได้ทุกๆท่านนะครับที่เคยคอมเมนต์พูดคุยกันนะคุณพี่สุกิจนะโอ้โหอยู่กันมายาวนานบอกมาใหม่นะผมรู้นะพี่ไปแซวผมในคอมเมนต์นะเป็นกำลังใจให้ผมมาตลอดนะครับทาง TikTok พี่เขาก็ติดตามไปด้วยนะก็กราบขอบพระคุณพี่ๆด้วยนะครับทุกๆท่านเลยที่ทำให้ผมมาถึงตรงนี้นะครับและเดี๋ยวยังไงปีนี้สรรสร้างผลงานออกมาให้รับชมกันอีกแน่นอนนะครับค่อยๆไปนะท่านผู้ชมพูดกันไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมครับดูนะเรือเนี่ยมันเริ่มจะเข้าไปถึงโค้งซ้ายที่เข้าสู่วัดเกาะแก้วท่านผู้ชมครับสังเกตเห็นตรงหัวเรือโป๊ะด้านหน้านั้นไหมครับ นี่คือการเข้าอีกแบบหนึ่งแล้วนะถ้ามายาวๆนะท่านผู้ชมโป๊ะมันยาวเห็นไหมท่านผู้ชมการเข้าเขาจะเป็นบานออกทีนึงแล้วก็ขึ้นไปเหมือนโค้งเหมือนตัวเอสอะท่านผู้ชมแต่ถ้ามันสั้นหน่อยโป๊ะมันมาต่อกันสั้นหน่อยเขาจะตีลำติดซ้ายเลยท่านผู้ชมเบียดซ้ายเลยแล้วก็ทะแยงอัดขึ้นไปยังไงเดี๋ยวผมมีให้ชมพรุ่งนี้แน่นอนครับวันนี้ผมตามมาทั้งสองคลิปแต่ความยาวเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะท่านผู้ชมนะคลิปแรกเอาไปสิบกว่านาทีพอแล้วนะผมพูดทีนึงคลิปนึงสิบกว่านาทีผมก็จะไม่ไหวเหมือนกันนะบางทีนะบางทีมันก็ตื่นเต้นดีเหมือนกันนะบางทีมันก็โอเคนะท่านผู้ชมนะได้พูดได้คุยกันสนุกดีท่านผู้ชมสนุกดีคลิปแรกๆเปิดฉากกันกับเดือนนี้นะท่านผู้ชมมันอาจจะยังไม่กระหน่ำอัดเข้าไปนะเหมือนอย่างรูน้ำหลากแต่รับรองได้เรือโยงและลากจูงและโป๊สินค้ามันมีมนต์เสน่ห์ในตัวมันเองครับท่านผู้ชมครับและอย่างหนึ่งผมก็มีเรื่องมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันแน่นอนรับฟังกันแน่นอนครับเดี๋ยวเราไปดูคลิป มาครับท่านผู้ชมครับตัดมาดูนี่ครับสองอาจารย์นะที่เป็นเรือรามเทพสี่กับเรือวีระวลีสามครับอันนี้เป็นวีระวลีสามนะที่จับจังหวะมาได้นะครับ ภาพแล้วก็วิดีโอชุดนี้นะครับกับขอบคุณทีมงานของเจลลูกเจนะโอ้โหดูชื่อทีมงานสุดยอดจริงนะเจลลูกเจนะกราบขอบพระคุณด้วยนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ที่ส่งมาให้ผมนะครับนี่คือภาพของกัปตันหนุ่มนะครับกับเรือวีระวารีสามส่วนอาจารย์ของเขานะป่านนี้ไปลอยน้ำอยู่ที่ศรีราชาฮาร์เบอร์แล้วแน่นอนนะครับทั้งคู่นะครับกำลังจะมุ่งหน้าจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปสู่ที่ศรีราชาฮาร์เบอร์ครับท่านผู้ชมอีกสัก สองสาม ราตรีนะผมคิดว่านะครับเขาจะกลับเข้าสู่พระนครอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมติดตามมาให้รับชมครับวันนี้เอาเท่านี้ก่อนนะท่านผู้ชมไปแล้วครับไปแล้วครับวันนี้สวัสดีครับ